มาทำโดนัทเคลือบคาราเมลไส้สังขยาชาไทยกันค่ะ เริ่มจากทำโดนัทก่อนนะคะ ใส่แป้งขนมปัง แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ยีสต์ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใส่นมผงลงไปตามด้วยไข่ไก่ แล้วก็นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ โดนัทของเราก็เลยจะนุ่มแล้วก็หอมนมมากๆเลย ใส่เนยลงไปค่ะ นวดจนเนียนนะคะ เราก็นำมาขึ้นรูป กดให้แบนเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำไปพักแป้งนะคะ 60 นาที หรือว่าจนกว่าจะขึ้น 2 เท่าค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาทอดเลยนะคะ ในน้ำมันที่ร้อนปานกลางค่ะ ทั้งสองด้านให้สวยแบบนี้ ทำมาทำไส้กันค่ะ ใส่นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอน น้ำชาไทย ไข่ไก่ แล้วก็แป้งข้าวโพด และก็ข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ คนให้เข้ากันตั้งไฟจนเดือดแล้วก็คนค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ไส้เลย ต่อไปทำหน้าคาราเมลกันค่ะ ใส่น้ำตาลทราย กลูโคส น้ำเปล่า แล้วก็ตั้งไฟนะคะ นี่ให้ได้สีแบบนี้แล้วก็นำมาจุ่มค่ะ เสร็จแล้วก็หงายขึ้นแบบนี้ พอเขากรอบก็จะได้แบบนี้เลย น่ากินมาก